รักถิ่นรักไทยช่วงพิเศษในวันนี้นะครับเรามีเครือข่ายนะครับยืนอยู่ตรงนี้เลยนะครับโอ้โหแต่ละคนนะครับงามไม่ปราณีใครนะครับเป็นคนจากจังหวัดไหนพูดพร้อมๆกัน
สระแก้ว
สระแก้ว
สระแก้วสระแก้วอยู่ตรงไหนของประเทศไทย
อยู่
อยู่
ภาคตะวัน
วัน
ภาคตะวันออกนะอยู่ติดจังหวัดอะไรบ้าง
ออก ติดกับจังหวัด
ทิศเหนือติดจังหวัด
ปราจีน
ทิศเหนือเอาทิศเหนือก่อนเอาทิศเหนือติดจังหวัดเชียงใหม่
นครศรีธรรมราช ทิศเหนือติดนครศรีธรรมราช
ทิศใต้
ทิศใต้ติดปราจีนค่ะ
ปราจีนบุรีทิศตะวันออก
ทิศตะวันออกติด
จันทบุรี
เขมรค่ะ
ทิศตะวันตก
ทิศตะวันตก
จัน
ตอบพร้อมกันที่คน
จันทบุรีค่ะ
จันทบุรีนะตรงกลาง
สระแก้ว
ก็ติดจังหวัดสระแก้วโอเคเดี๋ยวตอบดีนะเนี่ยนะโอเคเลยนะสระแก้วมีที่ท่องเที่ยวที่ควรจะไปยังไงบ้างแนะนำมองกล้องด้วยมองกล้องด้วยนะครับ ท่านผู้ฟังกำลังฟังอยู่ที่ไหนน่าไปที่ขึ้นชื่อเลย
ที่ขึ้นชื่อ ที่ขึ้นชื่อของเราก็คือที่ตลาดโรงเกลือ
ตลาดโรงเกลือ
ค่ะใช่ค่ะ
ทำไมถึงต้องไปมันเค็ม
โอ้ไม่ใช่
มันมีอะไรไม่ใช่นะมีอะไรบ้าง
ก็คือมีสินค้ามากมายจากหลายๆประเทศมารวมกันที่นี่ค่ะ
จริงป่ะ มีอะไรบ้างที่น่าสนใจถ้าไปแล้วต้องซื้อ
ที่ต้องไปต้องซื้อนะคะก็จะเป็นพวกกระเป๋าแบรนด์เนม
กระเป๋าแบรนด์เนมเพราะฉะนั้นเวลาไปโรงเกลืออย่าคิดว่าจะได้ของ
นะคะ แท้
ไม่ต้องคิดเลยคือถ้าไปบอกเลยว่าทุกใบนะครับมีการเขาเรียกว่าใช้วิธีอะไรนะ ไม่ใช่ คือเหมือนของจริงมาก
เหมือนของจริงที่
เพราะฉะนั้นเวลาไปที่นั่นอย่าเอาของแท้ไปเพราะว่ามันจะมองไม่ออกว่าสิ่งที่ท่านถือไปเป็นของแท้กับของที่ขายอยู่ที่นั่นอันไหนมันแท้มากกว่ากันเข้าใจไหมเพราะเขาทำเหมือนมาก
ใช่
นะครับคนทุกวันนี้ยังเปิดอยู่ไหมตลาดโรงเกลือ
ยังเปิดอยู่
ตอนนี้เปิดเป็นบางร้าน
ยังคึกคักเหมือนสมัยก่อนไหมยังคึกคักไหม
ไม่ค่ะเปิดเป็นบางร้าน
อ๋อเป็นบางร้านนะครับบางร้านเขาไปไหน
เขาปิดอยู่ค่ะเพราะว่า
นะครับ
พวกกัมพูชายังข้ามแดนมาขายไม่ได้
โดยเฉพาะสินค้า
นะครับก็เจ้าของเขาก็มาจับเอาเนาะเพราะฉะนั้นเวลาใครไปซื้อนี่มาใส่เพ่นพ่านถือไม่ได้นะต้องซื้อของที่ถูกตามกฎหมายเนาะ
แนะนำ
ครับ
ผู้ที่มาท่องเที่ยวนะคะ
ว่า
ถ้าเกิดว่าไปเที่ยวตลาดโรงเกลือเนี่ยนะคะก็แนะนำอยากจะให้ ต่อรองสินค้านะคะเป็นครึ่งต่อครึ่ง ถ้าเกิดจะเที่ยวจริงๆต้องหาเวลา
เช่นราคา 1,200ในคนจะเหลือเท่าไหร่
1,200ก็น่าจะเหลืออยู่ที่600หรือ 500 300ไม่ได้ค่ะเพราะไปไม่ไหว
300ได้ไหม300 ได้ไหม โดนไล่ออกจากตลาดทันทีเลย300มันต่อยังไงมาแล้ว
โดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์ต่อไม่ลงเลยนะคะ
ห้ามต่อห้ามต่อนะ
ค่ะ ไปก็คือไปวันปกติวันปกติจะราคา
นะครับ ตลาดโรงเกลือรู้สึกรถไฟไปถึงนะตอนเนี้ย
ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
ถึงแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
นะครับเราเคยไป
ถนนหนทางถึงที่เลยค่ะและก็ปลอดภัยด้วยค่ะ
ครับ โอเคนอกจากโรงเกลือเราควรไปที่ไหนอีกมาทางสระแก้วแล้วมีที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมไหมวัดวาอารามที่ไหน
ถ้า มีค่ะที่ปราสาทสะเดาะก๊อกธมค่ะ
มันเป็นยังไงปราสาทสะดอกก๊อกธมเนี่ย
ก็จะเป็นแหล่งวัฒนธรรมเก่าๆอะค่ะที่ได้
ของโบราณ
ใช่ค่ะเป็น ที่ไว้ให้เราดูอะค่ะเยี่ยมเกี่ยวกับ
ครับ สภาพตอนนี้เป็นยังไงบ้างสภาพ
สภาพดีค่ะเพราะมีการปรับปรุงค่ะค่ะก็สภาพดี
ยังเห็นเป็นโครงสร้างปราสาทอยู่ใช่ไหม
ก็ ใช่ค่ะก็มี
<coughs> ครับ
คงเดิมไว้แต่ก็มีต่อเติม ในสิ่งที่แบบว่ามันชำรุดทรุดโทรมอะค่ะ
มีคนไปเที่ยวเยอะไหมทุกวัน
ก็มีไปเป็นบางช่วงอะค่ะ
ไปลำบากไหม
ไม่ลำบากค่ะถนนเข้าเป็น ทางสะดวกค่ะ
นะครับใครบ้านใครอยู่ใกล้ๆสะดอกก๊อกธมบ้าง
ค่ะ
สตอกธมนี่เป็นอยู่ ที่จัง
ครับ
อำเภออรัญ
อำเภออรัญแต่ตอนนี้อรัญตรงนี้ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลยใช่ไหม
ตรงนี้จะมีวังน้ำเย็นกับคลอง
อันนี้มีใครมาจากอำเภออะไรบ้างอะลองทางโน้นที่ทางโน้นนี่อำเภออะไร
วังน้ำเย็นค่ะ
วังน้ำเย็นวังน้ำเขียว
อันนี้
เอาคนละวังเอาวังไหนนี่
วังน้ำเย็นเหมือนกัน
วังน้ำเย็นเหมือนกัน
ค่ะวังน้ำเย็น
วังน้ำเย็น
คลองหาดค่ะ
คลองหาดคลองหาดอยู่ตรงไหน
คลองหาดอยู่ทาง ทิศตะวันออก
ร้อยเอ็ด
ส่วนหนึ่งจะติดเขมรค่ะ
นะ
กัมพูชา
ติดเลยใช่ไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแสดงว่าที่บ้านนี้พูดภาษาทางนู้นได้
พูดไม่ได้ค่ะ
เอ้าจริงปะ
ใช่
อันนี้มาจากอำเภอไหนบ้าง
คลองหาดค่ะ
คลองหาด
วังน้ำเย็นค่ะ
วังน้ำเย็น
วังน้ำเย็นค่ะ
วังน้ำเย็นใครในเนี้ยรู้สึกไม่ค่อยพูดภาษาไทยกันเลยนะพวกเราเนี่ย พูดภาษาอะไรกันที่บ้าน
ผสมค่ะไทย
ผสม
ไทย
ผสมกับอะไร
ผสมอีสาน
เอ้าจริงๆบอกคนแถวนี้บอก
คนโคราชค่ะ
คนโคราช เพราะว่าเห็นเวลาไปที่ไหนด้วยกันสระแก้วเนี่ยคนอื่นเขาพูดไทยกันหมดเลยนะเราเนี่ยควรจะย้ายไปอยู่แถวภาคอีสานนะ ว่าวเล่ากันใช่ไหมว่าวเล่าแม่นบ่ว่าวว่านี่ว่าวว่านี่
ว่าวค่ะ
สวัสดีท่านผู้ฟังก่อน
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ของเฮ้านะคะ
ในรายการรักถิ่นรักไทย
คืออยู่ รายการรักถิ่นรักไทยนะคะดิฉันละมุนแก้วตาลค่ะ เป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านซับตะเคียนตำบลซับมะกรูดอำเภอคลองหาดค่ะ
โอ้ยพูดชัดมากนะครับเอานอกจากภาษาอีสานทางนี้พูดภาษาอะไรกันบ้าง ลาวคือกันโอ้ลาวเบิร์ดตัวเนี่ยลาวเบิร์ดเลย โอ้พี่น้องครับ รักพี่น้องรักถิ่นรักไทยที่ชมรายการอยู่ที่เราไม่ได้ถ่ายทอดอยู่ภาคอีสานนะตอนนี้นะต้องบอกว่าเราถ่ายทอดอยู่ที่ ฉะเชิงเทราเมืองแปดริ้วกำลังสัมภาษณ์พี่น้องจากสระแก้วแต่ภาษาที่ใช้นี่คืออีสานเบิร์ดเลยเนี่ย นะครับ มายังไงไปยังไงถึงพูดอีสานกันพวกเราเนี่ยบรรพบุรุษมายังไงไปยังไง
ขออนุญาตเนาะ
ย้ายมาไหมอพยพมาไหม
ย้ายอพยพ
ที่นี่เป็นเมืองอุดมสมบูรณ์
มานานหรือยัง
มานานแล้วค่ะหลายปี20 กว่าปีแล้วค่ะ
อ๋อบอกอ๋อแต่ก่อนเป็นคนจังหวัด
อุบลค่ะ
อุบล อุดรขอนแก่น อำนาจเจริญ
โคราชค่ะ
โอ้ยกลับบ้านกลับเมืองเลยกลับบ้านกลับเมืองเอาพี่น้องเนี่ยท่านฟังอยู่ที่บ้านนะเอาคนกลับบ้านไปด้วยอาทีนี้มาจากไหนกัน คนสระแก้วสระแก้ว สระแก้ว ครับ อ๋อครึ่งครึ่งลูกครึ่งลูกครึ่งนะอีสานครึ่งหนึ่งโคราชโคราชนะครับนะ เป็นเมืองที่น่าเที่ยวไหมสระแก้วเนี่ย
เป็นเมืองที่น่าเที่ยว
น่าไปไหมน่าไปไหมไปแล้วปลอดภัยไหม
ปลอดภัย
นะครับ ของดีของดีเลยนะของฝากเข้าไปมีของฝากอะไรบ้าง
ถ้าจะไปก็จะเป็นข้าวหลามบ้านพร้าววัฒนานครนะคะขึ้น
อร่อยกว่าน้องมนไหม
อร่อยค่ะ เป็นของต้นตำรับของ
ทำด้วยไม้ไผ่อย่างดี
ไม้ไผ่อย่างดีค่ะ
นะมันต้องไม้ไผ่
เสร็จแล้วก็จะมีชมพู่หวานเมืองของหาด
ของหาด
สายพันธุ์มาจากนครปฐมมาเปลี่ยนชื่อเป็นชมพู่หวาน
เพราะเราไม่ก๊อปปี้เขาเราเลยเปลี่ยนชื่อใหม่เลย
เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นของเราเอง
วันหลังเอาส้มโอมาด้วยเลยเปลี่ยนชื่อเป็นส้มโอ
อย่าวังน้ำเย็นนะคะ มีมะม่วงค่ะ
มะม่วง
มะม่วงนอกฤดูพันน้ำดอกไม้หวานอร่อยลูกใหญ่ที่สุดค่ะ
อร่อยกว่าบางคล้าที่ตรงนี้เองนะ
อร่อยกว่าใช่ค่ะมีกลุ่มโอท็อปของมะม่วงเลยนะคะตอนนี้กำลังติดลูกแล้วค่ะ
อันนี้ของกินของฝาก
จะเป็นช่วงนอกฤดูนะคะที่เราทำซึ่งมะม่วงไม่ขาด
ครับ
และในส่วนของที่ก็จะเป็นผ้า
ผ้าทอ
ว่าแม่ผ้าทอที่ไหนที่บ้านไหน
บ้านบางยาว
บ้านบางยาวเป็นยังไงบ้างสวยงามแบบไหนลายแบบไหนไหนลายแบบไหนนี่ถ่ายกล้องถ่ายดูก่อนนี่ลายแบบนี้เลยเนี่ย
ลายแบบนี้
ลายแบบนี้เลยเอาลายงามๆนี่เลยนะโอ้
ล่าสุดเนี่ยนะคะไปชนะการประกวดมาด้วยนะคะของ
จังหวัดไหนจังหวัดได้ไหม
เพราะว่าตอนนี้จังหวัดสระแก้วเรารณรงค์ใส่ผ้าไทยนะคะ ก็จะปรับปรุงเป็นลายดอกแก้วดอกแก้วเป็นดอกประจำจังหวัดสระแก้ว
เดี๋ยวสักพักก็คงจะมีการผูกเอวให้ผมนะครับก็รอดูก่อน อันนี้คาดการณ์ว่าอาจจะเป็นอย่างนั้นนะ
อาจารย์ที่พูดแบบนี้ไม่ได้แล้วนะคะ
อาจจะมีการผูกเอวให้ก็ได้นะเป็นการสาธิตว่าผูกเอวได้จริงๆ นะครับที่จริงเวลาอยากมีเวลามากกว่านี้เดี๋ยวคราวหน้าอาจจะสัมภาษณ์ไปเนาะเดี๋ยวขอเบอร์โทรศัพท์ไว้เปิดเราวันนี้มารายการเรามีแค่ชั่วโมงเดียวนะครับมีทั้งเรื่องราวของนครนายกเรื่องราวของแปดริ้วแล้วก็เรื่องราวของสระแก้ว